สวัสดีค่ะ อยู่กับ WalaiLove รักพรรณไม้นะคะ ก่อนที่จะไปทำ กิจวัตรประจำวันคือการปลูกบอนสีของเรา วันนี้ มีพิเศษนะคะ ภาษาลาววันละคำ <laughs> ศูนย์ค่ะศูนย์ศูนย์หลายเด้อ ศูนย์ยังที่หลายป่านนั่น ศูนย์แห้งค่ะ คือ ทำไม ศูนย์ข้างบนศูนย์ข้างล่างอย่างนี้ล่ะค่ะ สลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่แบ่งเลยจริงๆ หาซื้อก็ไม่มี ศูนย์เกี่ยวกับศูนย์คือ อั้นหมดเลยนะคะ เจ้ามือบอกเกี่ยวกับศูนย์อั้นหมดไม่ว่าบนว่าล่าง รู้ได้ยังไงว่าจะเป็นว่าจะศูนย์มาโอ้ พูดแล้วปวดหัวค่ะ ศูนย์ภาษาลาววันละคำแปลว่า โกรธค่ะโกรธโกรธโกรธโมโหโมโหแห้งค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เสียงบ้างเป็นครั้งคราวอ่าวันนี้เราจะมา ปลูกบอนสีและจะมาบอกเคล็ดลับ ว่าทำยังไง บอนสีถึงจะสวยงามโดยวิธี ที่ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ วันนี้ ภารกิจคือปลูก แยกต้นบอนสีต้นนี้นะคะ อันนี้คือพญาสุรเสน สุรเสน เขามีความคล้ายอยู่กับอีกสองตัวนะคะ คือสุโขทัยสองกับ อ่าถ้าจำไม่ผิดก็พิษณุโลก น่าจะพิษณุโลกนะคะ คล้ายกันมากๆเลย แต่สุรเสนจะมีความ หวานกว่าค่ะ มีความหวานความพริ้วใบใบจะแคบกว่าสองตัวที่พูดมานะคะ อ่าสุโขทัยกับ อ่าพิษณุโลกเขาจะมีความใบจะกว้างกว่า แต่ว่าลักษณะใบและสีคล้ายกันมากเลยค่ะ สุรเสนจะหวานอ่อนช้อยกว่านะคะ อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ นี่คือสุรเสนนะคะ ต้นนี้ก็ได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วล่ะค่ะ เราจะมาแยกกันค่ะ แยกจากกอ เป็นกอกอนี้มีประมาณ สามถึงสี่ ต้น ถ้าดูด้วยสายตาน่าจะ สี่ต้นนะคะ กอนี้น่าจะสี่ต้น เดี๋ยวเราจะแยกใส่กระถาง ทีนี้เราจะมาดูดินที่ปรุงปลูกแบบง่ายๆมากเลยค่ะ แต่ว่าบอนสีจะสวยงามอย่างนี้ไปอีกนานเลยนะคะ นี่คือดินที่เราใช้ปลูกค่อนข้างบ่อยค่ะ ไม่ต้องง้อปุ๋ยเลย เพียงแค่มี นั่นไง ใบก้ามปูที่อยู่บนหลังคาเลยนะคะ นี่เรากวาดออกมาจากหลังคา ใต้ต้นก้ามปูในสวนของเรานะคะ คือมีความแห้งกรอบมากเลย แล้วเราก็เอามาผึ่งไว้แบบนี้แหละ เวลาจะใช้เราก็เอามาแบบนี้เลยค่ะ ผสมกับหน้าดินนะคะ หน้าดิน หน้าดินที่อยู่ ใต้ต้นไม้หรือไม่ก็หน้าดินแถวท้องไร่ท้องนานะคะ ผสมเข้ากัน สัดส่วนก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่ ความประสงค์ของเราเลย ผสมสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันแล้ว ก่อนจะปลูก เราก็ผสมน้ำเข้าไปอีกหน่อยนะคะ นี่ไง อันนี้เราต้องเอาน้ำใส่ลงไป หลังจากที่ผสมดินกับใบก้ามปูเสร็จแล้ว เอาน้ำเทลงไปด้วยนะคะ เทลงไปในนี้ แล้วก็ผสมเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ เอาให้ ชื้นพอสมควรเลยนะคะ เพื่อว่าบอนสีที่เราจะปลูกจะได้ไม่เฉานะคะ ช่วงแรกๆเขาจะมีความเหี่ยวเฉา ถ้าเราทำแบบนี้ ผสมดินผสมน้ำเข้าไปด้วยแบบนี้ ความบอนสีจะไม่เหี่ยวจะไม่เฉาเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเคล็ดลับคือ หลังจากปลูกแบบนี้แล้ว แยกปลูกแบบนี้แล้ว ใส่กระถาง แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ นี่หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็แช่น้ำไว้ให้ถึง ประมาณอย่าให้ท่วมนะคะ ครึ่งค่อนหรือ อย่างนั้นก็แค่คอนะคะ เอาแช่ไว้ในกระมังน้ำแบบนี้เลย ค้างคืนไว้เลยนะคะ แล้ว พรุ่งนี้หรือแล้วแต่ ให้ผ่านคืนนี้ไปก่อนแล้วค่อยเอาออกไปไว้ในที่ร่ม หรือในรังบอนเลยนะคะ ถ้ามีรังบอนก็ดีค่ะ เขาจะฟื้นตัวไวแล้วก็ติดไวด้วยค่ะ เพราะว่าดินที่ผสมนี้ บอนสีผสมนี่คือใบก้ามปูที่มีความแห้งที่เขา เหมือนเขาย่อยสลายดีแล้วนะคะ คือแห้งกรอบเลยค่ะแบบนั้น แล้วก็มีส่วนผสมของดินด้วย เนี่ยดินจะเป็นตัวจับใบก้ามปูแล้วก็ไปยึดที่รากของบอนสีจะทำให้บอนสีมีการ ฟื้นตัวเร็วค่ะ ยึดลำต้นได้ดีแล้วก็ฟื้นตัวเร็วด้วยนะคะ แบบนี้เองค่ะ ง่ายๆบอนสีก็จะสวยงามแบบนี้ไปอีกนานเลย ไม่ได้ต้องเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางบ่อยเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆมาก แล้วเราจะมาจัดการกับบอนสีต้นนี้กันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ